สวัสดีค่ะพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั่วโมงชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงทักษะนะคะเราจะเรียนกันวันที่สองมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะลูก ค่ะสำหรับหนังสือหรือว่าแบบฝึกหัดที่เราจะใช้เราใช้วิชาคณิตศาสตร์เล่มนี้อยู่นะคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ที่เราจะใช้เรียนกันนะคะ ส่วนการบ้านที่ให้ไปชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้นะคะชั่วโมงแรกที่ที่ให้การบ้านไปนักเรียนจำได้ไหมทำได้ไหมเอ่ยทำหรือยังคะนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเฉลยพร้อมกันเรามาลองดูซิว่านักเรียนเนี่ยทำถูกหรือเปล่านะคะ ทีนี้เหมือนเดิมเลยนะคะโจทย์บอกว่าเขียนจำนวนที่กำหนดเป็นตัวเลขฮินดูราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยนักเรียนนับหรือยังคะลูกว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่แท่งนะคะเดี๋ยวเรานับพร้อมกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบแท่งแท่งละเท่าไหร่คะจำได้หรือเปล่า ถูกต้องค่ะลูกแท่งละสิบนะคะเพราะฉะนั้นเรานับได้สิบแท่งก็คือสิบ สิบ สิบ สิบมีค่าเท่าไหร่คะ สิบ สิบมีค่าหนึ่งร้อยนะคะทีนี้เขียนยังไง อย่างที่ครูบุ้งบอกว่าช่องแรกตรงนี้ให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูราบิกนะคะตัวเลขไทยช่องที่สองแล้วก็ตัวหนังสือช่องยาวๆนี้เลยนะคะ ทีนี้ข้อหนึ่งเนี่ยเราได้หนึ่งร้อยนะคะเราได้หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นช่องแรกเขียนเป็นตัวเลขฮินดูราบิก แบบนี้เลยนะคะ ตัวเลขไทย และตัว หนังสืออ่านว่าหนึ่งร้อยแบบนี้นะคะง่ายไหมคะง่ายนิดเดียวอ่ะทีนี้ดูข้อสอง อย่างที่บอกนะคะอย่างที่ครูบุ้งเคยสอนไปแล้วว่าหนึ่งตารางใหญ่เนี่ยหนึ่งแผ่นใหญ่มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่คะ ตอบหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะตอบหนึ่งร้อยเหมือนกัน ช่องแรกนี้ใส่ตัวเลขฮินดูราบิกนะคะ ใส่ตัวเลขฮินดูราบิกช่องที่สองตัวเลขไทยนะคะและช่องที่สามคือตัวหนังสือมีค่าหนึ่งร้อยเท่ากันเลยนะคะต่อไปเลยนะคะข้อสาม มีสองแผ่นใหญ่นะคะมีสองแผ่นใหญ่มีค่าเท่ากับ สองร้อยนะคะสองร้อยเขียนแบบนี้เลยช่องแรกตัวเลขฮินดูราบิกช่องที่สองตัวเลขไทยนะคะ และช่องที่สามเป็นตัวหนังสืออ่านว่าสองร้อยแบบนี้นะคะอ่ะข้อสี่เรามานับพร้อมกันเนาะว่าได้เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราได้ห้าแผ่นใหญ่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะลูกมีค่าเท่ากับห้าร้อยนักเรียนใส่เลขตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือคำว่าห้าร้อยใส่ตรงนี้เลย นะคะข้อห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะข้อนี้เราได้ เก้าแผ่นก็คือเก้าร้อยนะคะเก้าร้อยเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตรงนี้ตัวเลขไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือเก้าร้อยตรงนี้เลย สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะหนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้อ่านว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะลูกนะ ทีนี้ดูตัวอย่างการอ่านจำนวนนับนะคะ ตัวอย่างการอ่านจำนวนนับอย่างที่บอกว่าตารางใหญ่หนึ่งแผ่นมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยทีนี้ได้สองแผ่นเท่ากับสองร้อยกับสามสิบกับห้าหน่วยนะคะ เวลาเราใส่ ตัวเลขเนี่ยเห็นไหมคะหลักร้อยใส่เลขสองหลักสิบก็คือเลขสามและหลักหน่วยคือเลขเก้านะคะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนแบบนี้เลยลูกสองร้อยสามสิบเก้าตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือคือสองร้อยสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นจำนวนที่ได้คือสองร้อยสามสิบเก้านะคะ ตัวอย่างถัดมา อ่าเราได้เท่าไหร่สองร้อยกับสามสิบเห็นไหมคะสองร้อยกับสามสิบกับศูนย์หน่วย ศูนย์หน่วยไม่มีเห็นไหมหน่วยถ้าไม่มีใส่ศูนย์ได้เลยนะคะตรงหน่วยหลักหน่วยถ้าไม่มีนักเรียนใส่ศูนย์ได้เลยนะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนแบบนี้เลยนะคะสองร้อยสามสิบตัวเลขไทยและตัวหนังสืออ่านว่าสองร้อยสามสิบนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราจะมาดูหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ จะเริ่มตั้งแต่หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเลยนะคะ ทีนี้ตัวอย่างแรกนะคะหนึ่งแผ่นใหญ่เท่ากับหนึ่งร้อยกับสี่สิบและกับสามหน่วยเห็นไหมคะเวลาเราเขียนแสดงจำนวนนับด้วยตัวเลขจะเขียนแบบนี้นะคะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามจำนวนนี้อ่านว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะตัวอย่างที่สองก็คือสองร้อยกับสามสิบกับศูนย์หน่วย นะคะสองร้อยกับสามสิบกับศูนย์หน่วยเวลาเราเขียนเป็นเขียนแสดงจำนวนด้วย สองร้อยสามสิบนะคะเราเราเขียนตัวเลขตามหลักได้ดังนี้เลยนะคะก็คือหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย คือสองร้อยสามสิบแบบนี้นะคะง่ายๆเลย ตัวอย่างถัดมานะคะอันนี้อ่านได้เท่าไหร่ลูกอ่านค่าได้เท่าไหร่คะ สามร้อยกับศูนย์ สิบกับห้าหน่วยนะคะสามร้อยกับศูนย์ สิบกับห้าหน่วย นักเรียนคะเลขศูนย์เนี่ยถ้าไม่มี นะคะถ้าไม่มีจำนวนให้นักเรียนนับอย่างหลักสิบไม่มีนักเรียนใส่ศูนย์ได้เลย นะคะ อ่ะเขียนแสดงจำนวนนับด้วยสามร้อยห้าก็คือสามศูนย์ห้าอ่านว่าสามร้อยห้านะคะ สามร้อยห้าอ่านแบบนี้นะคะลูก ตัวอย่างถัดมานะคะก็คือ ได้เท่าไหร่คะแปดร้อยกับศูนย์สิบกับ หนึ่งหน่วย นะคะแปดร้อยกับศูนย์สิบกับหนึ่งหน่วยนะคะเขียนแสดงจำนวนนับด้วยคือแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งอ่านว่า อะไรเอ่ยอ่านว่าแปดร้อยเอ็ดนะคะอ่านว่าแปดร้อยเอ็ดเราไม่อ่านว่าแปดร้อยหนึ่งนะคะเราอ่านว่าแปดร้อยเอ็ดนะคะลูกจำไว้เลยนะคะ เรามาสรุปง่ายๆนะคะ สรุปง่ายๆเลยอันแรกก็คือจำนวนนับเนี่ยตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเป็นจำนวนสามหลักที่มีเลขโดดสามตัว นะคะ เป็นจำนวนสามหลักที่มีเลขโดดสามตัวเลขโดดขวาสุด ขวาสุดอ่ะอย่างเช่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าขวาสุดคือด้านนี้นะคะแสดงจำนวนในหลักหน่วย นะคะแสดงจำนวนในหลักหน่วยเลขโดดที่อยู่เลขโดดที่อยู่ถัดมาทางด้านซ้ายมือของหลักหน่วยก็คืออันนี้นะตรงกลางแสดงจำนวนในหลักสิบนะคะและสุดท้ายเลขโดดที่อยู่ถัดมาทางซ้ายมือของหลักสิบนะคะแสดงจำนวนในหลักร้อยนั่นเองนะคะ อ่ะ ศูนย์ ใช้ยึดตำแหน่งของหลักที่ไม่มีจำนวนนับ นะอย่างที่นักเรียนเห็นเมื่อสักครู่นี้ดังตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้อย่างเช่นแปดร้อยเอ็ดนะคะ ศูนย์เนี่ยใช้ยึดตำแหน่งของหลักที่ไม่มีจำนวนนับนะคะใช้ยึดตำแหน่งของหลักที่ไม่มีจำนวนนับนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูบุ้งขอฝากการบ้านไว้สักสามข้อใหญ่ๆเนาะ แต่ว่านิดเดียวนะคะลูกไม่เยอะแยะอะไรนะคะการบ้านหน้าสิบเอ็ดในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยนะคะเขียนตรงไหนเขียนตรงนี้ได้เลยลูกนะคะโจทย์มีอยู่ห้าข้อ ข้อแรกถามว่าอ่ะข้อแรกบอกว่าสองร้อยสามสิบห้านักเรียนก็ใส่ตัวเลขฮินดูอาราบิกตรงนี้สองร้อยสามสิบห้าตัวเลขไทยสองร้อยสามสิบห้า ตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ ส่วนข้อสองใหญ่เขียนเป็นตัวหนังสือ ให้นักเรียนเอาตัวเลขที่อยู่ในเนี้ยนะคะด้านในท้องปลาเนี่ยนะคะ มาเขียนเป็นตัวหนังสือให้ครบทุกจำนวนนะคะให้ครบทุกจำนวนนะ ข้อสามเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับสามหลัก สามหลักนะลูกนะที่มีค่าน้อยที่สุดและที่มีค่ามากที่สุดนักเรียนคิดว่าเอ๊ะ ตัวเลขตัวเลขสามหลักเนี่ยอะไรที่มันมีค่าน้อยที่สุดให้ใส่ตรงนี้ขอแค่ตัวเดียวนะคะเพราะว่าน้อยที่สุดต้องตัวเดียวอยู่แล้วนะคะและ ตัวเลขสามหลักที่มีค่ามากที่สุดใส่ตรงนี้ นะคะใส่ตรงช่องนี้ได้เลย นะคะโอเคไม่ยากเนาะนะคะฝากการบ้านไว้ด้วยนะคะลูกและที่สำคัญขอให้นักเรียนเนี่ยเขียนด้วยตัวบรรจงแล้วก็รักษาความสะอาดด้วยนะคะ ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ